กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Mini War Pocket Defense ครับ เกมนี้เป็นแนวแบบเอา สาม แนวมาผสมกันอ่ะหนึ่งคือตั้งป้อมนะครับสองคือ Idle นะฮะแนวผู้บริหารนะครับ แล้วก็ สาม คือการ Merge ครับ การผสมนั่นเอง สาม อย่างนี้ผสมกันกลายเป็นเกมนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเลยกันละกันว่าเกมนี้เล่นยังไง เริ่มเกมมานะครับ เราจะมีเงินมาประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ในการสร้างป้อมครับ เรากดบริเวณด้านล่างตรงนี้ครับ มันก็จะสร้างป้อมขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างมาหลาย ๆ ป้อมครับ แล้วเราก็สามารถเอาป้อมที่มันเลเวลเดียวกันผสมกันได้แบบนี้เห็นไหมครับ มันคือแนว merge เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็เอาป้อมนะครับไปวางตามจุดต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งช่วงแรกมันไม่ได้วางได้เยอะขนาดนี้หรอก มันก็จะวางได้แค่ประมาณ สองสาม จุด เราต้องอาศัยผ่านด่านไปเรื่อยๆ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 เพื่อที่เราจะได้เอาแบบป้อมเนี่ยมาวางได้เยอะขึ้น อัปเกรดไปได้ไกลขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ คือถ้าเกิดศัตรูมันหลุดไปตัวเดียวเราจะแพ้เลยนะครับ อย่างเช่นผมอยู่ wave สี่สิบสองใช่ไหม มันก็จะดีดกลับไป สี่สิบเอ็ด เพราะ สี่สิบเอ็ด เราผ่านแล้ว แล้วมันก็จะฟาร์มอยู่ด่าน สี่สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีเงินมากพอไปอัปเกรดป้อมให้มันเก่งขึ้น เพื่อที่จะได้ผ่านไปด่านต่อๆไปได้นั่นเอง พอเข้าใจอย่างอ่าเพราะฉะนั้นมาถึงปุ๊บมีเงินสร้างป้อม ผสมป้อม แล้วก็ไปวางป้อมในตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะ work ครับ เพราะว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันต้องอาศัยแบบสังเกตนิดนึงอ่ะบาง wave มันอาจจะแบบว่าวางไอ้นี่ไว้ตรงนี้ไม่ work อาจจะต้องมีการเปลี่ยนที่อะไรเงี้ยซึ่งมันซึ่งมันเปลี่ยนได้นะครับไม่เป็นไรแล้วถ้าเกิดว่าช่องเต็มทำยังไงก็ขายได้ครับเนี่ยล่างมันใส่ตรงเนี้ย แค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำการผสมป้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะอันนี้ก็เวลแปดกับเวลแปดก็ผสมตรงนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องผสมด้านล่าง อะไรแบบนี้เป็นต้นครับเราจะได้แบบว่าเออวางป้อมได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้คำถามคือแล้วป้อมเนี่ยมันมีกี่ชนิดนะครับไปดูด้านซ้ายล่างตรงนี้ครับป้อมของเกมนี้จะมีสี่ชนิดแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆแทรกเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับเห็นไหมท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าตอนผมลงไอ้พวกป้อมมาเนี่ยซื้อป้อมมาเนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่เลเวลหนึ่งมันเริ่มที่เลเวลห้าเลยใช่ไหมครับเพราะว่าผมเล่นมาไกลแล้วไงมันก็จะสามารถอัปเกรดพวกฟังชงฟังก์ชันอะไรแบบนี้ได้นะครับทำให้เราแบบว่าเริ่มได้ดีขึ้นอะไรได้ดีขึ้น ส่วนเรื่องของชนิดของป้อมนะครับจะมีอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะครับแต่ละป้อมก็แน่นอนครับมันจะมีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็มีหลายประเภทนะใช้คำนี้แล้วกันมีหลายประเภทแต่ละประเภทก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับซึ่งอย่างตัวอย่าง Archer Tower นะครับตอนนี้มันจะมีทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกก็คือจะเป็นนักยิงธนูแบบนี้ครับจะสังเกตเห็นว่าอันนี้มีคนเดียวใช่ไหมอันนี้สองคนอันนี้สามคนตามที่เห็นครับมันมีเรื่องของการเอ่อเลื่อนขั้นด้วยแต่ว่าเราต้องเล่นไปตามผ่านเว็บไปเยอะๆใช้คำนี้แล้วกัน ผ่านเว็บไปเยอะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวอัปเกรดขึ้นมาแต่มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นซะเสมอไปเพราะนั้นท่านผู้ชมต้องลองคลิกเข้าไปดูครับ คืออย่างตัวเนี้ยมันโจมตีไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ว่า speed หรือว่า เอ่อมันยิงถี่มันยิงถี่ใช้คำนี้กันละกัน พอเลื่อนคลาสเป็นคลาสสองเสร็จปั๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันยิงแรงขึ้นแต่ speed เป็นไงครับต่ำลงกว่าเดิมเยอะแล้วก็ทดแทนด้วยการยิงไกลอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเกิดเราชอบนะครับเรากด activate ไอ้ป้อมที่เราเคยวางวางไว้ที่เป็นป้อมธนูอ่ะมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นป้อมนี้เลยเข้าใจใช่ไหมครับอ่านั่นแหละคือเราสามารถเลือกป้อมได้นะในแต่ละประเภทเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรนะครับแล้วก็มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยและมันดันแยกกันอีกนะอย่างเช่นป้อมเนี่ยมันสามดาวไงเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นก็ลองดูกันละกันนะครับชอบป้อมไหนก็เลือกป้อมนั้นไปก่อนนะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับอันนี้คือจะเป็นป้อมประเภทแรกนะครับป้อมธนูก็ยิงค่อนข้างเร็วค่อนข้างไกลนะครับ ต่อไปป้อม barrack นะครับอันนี้คือจะส่งทหารออกมาคอยขัดขวางศัตรูครับศัตรูที่โดนทหารมาขัดขวางไว้คือจะหยุดอยู่กับที่แป๊บหนึ่งนะครับก็จะช่วยเปิดโอกาสให้ป้อมอื่นนะช่วยยิงได้นั่นเองครับป้อมนี้ก็โอเคนะผมก็ใช้อยู่ใช้เยอะด้วยนะครับ ส่วนป้อมต่อไปนะครับเป็นป้อมนักเวทครับป้อมนักเวทจะยิงค่อนข้างแรงครับยิงแบบแรงแบบใช้ได้เลยอ่ะเออแรงแรงแบบใช้ได้เลย ส่วนป้อมสุดท้ายครับเป็นป้อม cannon ครับซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันยิงโดนหมู่ครับยิงโดนหลายตัวเลยนะฮะเดี๋ยวผมอลอง mortar ดูกันแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมได้ mortar มามันไม่ใช่ mortar หรอกหน้าตามันคล้ายๆอ่าโอเคเดี๋ยวลองดูดิพอเปลี่ยนป้อมเสร็จปุ๊บเห็นไหมเป็นไงเอ่ย โอ้โห โอ้โหดูอลังการกว่านะครับ มันแรงกว่าแต่ว่ามันช้ากว่าเนาะระยะเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยระยะก็กว้างอยู่นะ เออระยะก็กว้างอยู่เพราะนั้นก็แล้วแต่เรานะลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับอันไหนมันดาวเยอะๆอ่ะก็ใช้อันนั้นแหละเออมันก็น่าจะดีกว่าหรือเราไปดูค่าไม้ก็ได้ครับ ค่าไม้มันจะมีบอกเห็นไหมว่าความแข็งแกร่งของป้อมนี้มันเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่ามันดีมันมันสูงแล้วมันจะดีเสมอไปมันมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะมันอาจจะไม่ดีเท่าเท่าอันอันที่เราเคยเล่นก็ได้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องลองดูกันต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมก็ผสมป้อมวางป้อมแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบอสพอเราถึงบอสเนี่ยเราจะได้รับกล่องมาซึ่งกล่องเนี่ยเปิดมาปั๊บก็จะได้ของพวกนี้แหละครับใช้ในการอัปเกรดป้อมเอยหรือว่าบางทีก็ได้ป้อมอันใหม่เอยอะไรแบบเนี้ยก็คือเล่นไปเรื่อยๆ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 ได้เลยก็กลายเป็นแนว idle เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปบริหารจัดการมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมเนี่ยเวลาเราไม่ได้เล่นแล้วอะครับปิดเกมไปกลับเข้ามาใหม่มันก็จะผลิตเงินให้กับเราด้วยนั่นเองครับตรงสไตล์แบบเดียวกับแนว idle เลยคือเราไม่จำเป็นต้องไปบริหารจัดการมากมายนักนะฮะก็เนี่ยแหละเวลาเราบริหารก็แค่นี้แหละครับเรียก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 มาแล้วก็เอาป้อมที่เลเวลเดียวกันมาผสมอะไรเงี้ย มันดีขึ้นปุ๊บก็เอาไปเปลี่ยนกับด้านบนอู้ด่านนี้ไม่ไหวอ่ามันก็เป็นเหมือนที่ผมพูดครับไม่ไหวปุ๊บก็ย้อนกลับไปด่านสี่สิบสามนะแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ฟาร์มใหม่ไปจนกว่าจะไหวนั่นเองครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างครับนอกจากตัวของป้อมแล้วเนี่ยมันมีฮีโร่ด้วยเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะมีฮีโร่ให้นะครับ ก็ฮีโร่จะมีความสามารถด้วยดูด้านขวาครับกดตัวนี้ มันจะเป็นการใช้ skill นะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง มันใช้ไปยังเนี่ย อันนี้ไงนี่ไงใช้แล้วเห็นไหม <laughs> เออ มันเป็นการใช้ skill ด้วยนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ฮีโร่เนี่ยมีหลายตัวนะ ก็ดูด้านล่างได้เลยครับ มีก็ค่อนข้างหลายตัวครับ แต่ต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องก่อนเดี๋ยวจะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ในอนาคตจะมีระบบ rune ด้วย แต่มันไม่ได้บอกว่าเปิดเมื่อไหร่อ่ะ ผมคลิกแล้วมันไม่เข้า มันไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของร้านค้าครับ เกมนี้ก็จะมีขายพวกแบบกล่องเกิ่งเพื่อที่จะเปิดแล้วก็ได้รับของสุ่มด้วยนะครับ ก็จะมีแบบดูโฆษณาโฆษณาด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ใครจะซื้ออะไรก็ซื้อ ถ้าเป็นผมจะซื้อเหรอ คงซื้อไอ้ตัว วี ไอ พี นั่นแหละ เราจะได้แบบว่าเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คงเป็นอันนี้แหละ แพ็กเกจสุดคุ้ม <laughs> ถ้าจะเติมนะ ถ้าจะเติมก็คือเติมไอ้พวกนี้ แล้วก็จะได้แบบของมาอัพกงอัพเกรดนะครับ ทีนี้เกมนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า อ้าว มันมี Attack คูณสองด้วย รางวัลคูณสอง มี merge อัตโนมัติ มีสร้างป้อมให้อัตโนมัติด้วยเหรอ คำตอบคือมีนะครับ มี แต่ว่ามันต้องดูโฆษณาครับ ดูโฆษณาเพื่อที่จะปลดล็อกฟังก์ชันน่ะ ดูเสร็จปุ๊บมันก็จะเอ้ยโจมตีแรงขึ้นสองเท่า เป็นเวลาแบบ สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ดูโฆษณาเอานะครับ ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นราวๆนี้แหละนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะ ก่อนจากลากันไปไปดู option กันหน่อยดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้เลย ก็จะเห็นว่ามีการปรับ frame rate สูงอย่างเดียว กราฟิกไม่มีนะครับ ก็ปรับได้แค่นี้ ส่วนเรื่องของภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับ ไม่มี แล้วก็ตัวของอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือการ login นั่นเองนะครับ ก็มันไม่ได้บังคับ login มาตั้งแต่แรกอะถ้าใครอยากจะแบบ save ข้อมูลไปเล่นเครื่องอื่นก็อย่าลืมมา login ด้วยกันแล้วกันนะครับ สรุปสั้นๆเลยก็เพลินดีครับ สั้นๆแค่นี้นะ ใครชอบก็โหลดครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ บ๊ายบายครับ